สวัสดีครับ Camping Talk กับพลพัฒน์ครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องแนวทางการ Diy อีกแล้ว Diy อะไร Diy ในการลดเสียงของตัวที่เป็นเครื่องปั่นไฟ ก่อนหน้านี้ คราวที่แล้วที่ผมไลฟ์สดผมได้พูดถึงเกี่ยวกับอุปกรณ์ ชุดแต่งนะของเครื่องปั่นไฟ หลายท่านคงงงโอ้โหเครื่องปั่นไฟมันมีชุดแต่งด้วยเหรอ มีนะครับ มีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่า ลิงก์ไหนที่ผมได้พูดถึงชุดแต่งของตัวเครื่องปั่นไฟกระเป๋าหิ้วของยี่ห้อ Honda นะครับทำไมผมถึง พูดถึงยี่ห้อ Honda นะครับ เพราะว่าผมคิดว่า Honda เนี่ยโอเคละสินค้ามันราคาแบบราคาค่อนข้างสูงแล้วก็มีคุณภาพแล้ว และอย่างหนึ่งตัว Honda eu ยี่สิบ ไอ หรือ สิบ ไอ เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของมาตรฐานอะไรเงี้ยผมว่าชัวร์นะชัวร์ยังไงก็ชัวร์ สำหรับคนที่ต้องการจะใช้ระยะยาว แต่ที่เนี้ยหลายท่านหลายท่านนะมีคำถามว่า เครื่องปั่นไฟ มันดังแค่ไหนนะครับ มันดังแค่ไหน มันดังขนาดไหน มันดังอย่างไรนะครับ และดังแค่นี้เนี่ย เวลาเราเอาไปแคมป์เนี่ย มันจะดังมากเกินไปหรือไม่นะครับวันนี้ผมก็จะมีข้อมูลมานำเสนอนะครับ ว่าความดังขนาดเนี้ยมันจะเทียบเคียงกับความดังขนาดไหน แล้วก็ ทั้งนั้นไม่พอนะครับ ผมก็จะ มานำเสนอแนวทางว่า จะลดเสียง ได้อย่างไรบ้างนะครับ ยังไงก็ติดตามรับชมได้เลยครับ ครับก่อนที่จะเข้าไปถึงเนื้อหานะครับ ก็จะแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ ว่าหลายท่านก็ อาจจะ พูดว่า เอ๊ะไอ้สเปคของ Honda เนี่ย มันเป็นสเปคที่ อ้างอิงมาจากไหน มันสเปคมันใช้งานได้จริงหรือไม่ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่ผมคิดว่า Honda เนี่ยเป็นแบรนด์ระดับโลก แล้วก็ไม่ได้ขายแต่เฉพาะในประเทศไทยนะ ไอ้รุ่น อี ยู ยี่สิบ ไอ เนี่ยขายไปหลายที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนยุโรปนะ ยุโรปหรือแม้แต่ทาง ญี่ปุ่นเมืองไทยนะครับแล้วก็ทางนิวซีแลนด์ออสเตรเลียอเมริกาพวกนี้มีขายหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่เขาจะทำไปขายในประเทศนะที่เจริญแล้วนะครับ สเปคเขาต้องข้างต้องค่อนข้างแม่นนะต้องค่อนข้างแม่น เขาคงไม่มีทางที่จะมามั่วสเปคนะเพราะเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้ามั่วสเปคขึ้นมาเนี่ย แล้วปรากฏว่าเขาไปทดสอบขึ้นมาละผมว่ามีโอกาสที่จะโดนนะ โดนฟ้องร้องเรื่องอ่ะเขาเรียกว่านะเขาเรียกว่าอะไรสคบก็อะไรนะที่มันอะไรคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสเปคที่ออกมาจากของ Honda เลยเนี่ยผมว่าเป็นสเปคที่เชื่อถือได้แน่นอนนะครับอ่ะโอเคเราไปเข้าเนื้อหากันดีกว่าครับ
ครับทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของตัว ความดังของเครื่อง ปั่นไฟกันก่อนนะครับ จะเห็นว่าถ้าเป็นของ Honda นะครับ ในตัวที่เป็นรุ่น อี ยู สิบ ไอ นะครับ ความดังสูงสุดของมันจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เดซิเบลเลยนะครับ ทีเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีค่ามาตรฐานของมันอยู่นะครับ ว่าวัดอย่างไรนะครับ ตัวที่เป็น Honda อี ยู สิบ ไอ นะครับ หรือ หนึ่งพัน วัตต์ ก็ความดังอยู่ประมาณนี้นะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็ครับ ก็เป็นรุ่น อี ยู ยี่สิบ ไอ นะครับ หรือ สองพัน วัตต์ ความดังสูงสุดของมันจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า เดซิเบลนะครับ ห้าสิบเก้า เดซิเบล เพราะฉะนั้นเราจะไปดูอะไร เราจะไปดูนะครับว่าเขาเขียนในสเปคว่าอย่างไร นะครับ ครับ นี่นะครับผมครอปสเปคมาให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าเป็นอ่า อี ยู สิบ ไอ ความดัง ห้าสิบสองถึงห้าสิบเจ็ด เดซิเบล ซึ่งไอตัวเครื่องปั่นไฟของ Honda เนี่ยมันจะมีอะไร มันจะมีโหมด Eco นะ คือโหมดประหยัด ถ้าเราใช้โหมดประหยัดเนี่ยมันจะความดังมันจะลดลงเหลืออยู่ ที่ ห้าสิบสอง เดซิเบล แล้วก็ถ้าเร่งสุดแบบไม่ได้ใช้โหมด Eco นะก็จะ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว อี ยู ยี่สิบ ไอ เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ แล้วก็ ห้าสิบเก้า เดซิเบล นะครับ อันนี้เขาเขียนไว้เลยนะ ความดัง ระดับความดังของเสียงขณะใช้งาน ระยะที่ใช้เป็นมาตรฐาน เจ็ด เมตร อันนี้คืออะไร อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อาจจะประมาณว่าตั้งเครื่องเอาไว้นะครับ แล้วก็จากตัวเครื่องห่างไป เจ็ด เมตร จุดที่เราอยู่ แล้วก็วัดความดังของเสียงนะครับ น่าจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้ต้อง รอท่านที่ทราบนะในเรื่องของการทดสอบมามานี่มาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยหลายคนก็คงจะแบบคุ้นชินแต่เครื่องอ่าปั่นไฟนะครับ ที่เป็นแบบตัวธรรมดานะ ก็คือตัวใหญ่ๆนะครับ แบบในรูปนะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยนะ ความดังอยู่ที่ระดับผมว่าน่าจะประมาณ แปดเก้าสิบ เดซิเบลได้เลยนะครับ เสียงค่อนข้างดังนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอพอนึกถึงเครื่องปั่นไฟปั๊บ เราก็จะนึกถึงเครื่องปั่นไฟแบบประมาณนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้แน่นอนครับเสียงมันดังอยู่แล้วนะ เสียงมันดังอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้อะไร เขาไม่ได้เน้นไง ไม่ได้เน้นเหมือนตัว Honda ที่เป็นรุ่น อี ยู Series เนี่ย เพราะว่าเนื่องจากการใช้งานของลักษณะการใช้งานมันต่างกันนะ มันต่างกัน อันนึงเน้นในเรื่องของความประหยัด แล้วก็ในเรื่องของเสียงที่เงียบนะครับ เอาไปใช้ในแนวแบบ รถบ้านนะ หรือว่าปั่นในสถานที่ที่เป็นชุมชนเสียงไม่ดัง ส่วนตัวเนี้ยที่เห็นเนี่ยผมคิดว่าเขาว่าจะใช้ในในในไซต์งานก่อสร้างนะครับ คือไม่ได้เน้นเรื่องของความเงียบนะครับ แล้วก็ไม่ได้เน้นในเรื่องของความเบาพกพาง่ายอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะมีวัตต์สูงๆไปเลย เท่าที่เห็นก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งพัน วัตต์เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะ ที่เป็นเครื่องใหญ่นะครับ แบบประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อย ซีซี ไปเลยนะ แล้วก็ มีตั้งแต่ หนึ่งพัน วัตต์ สองพัน วัตต์ สามพัน วัตต์ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่การออกแบบดีไซน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า มันต่างกันแล้วนะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟสองชนิดนี้นะครับ สำหรับถ้าจะเอาไปใช้กับงานรถบ้านเนี่ยนะ ก็น่าจะต้องมองเป็นแบบกระเป๋าหิ้วนะหนึ่งน้ำหนักเบาสองเสียงที่ไม่ได้ดังจนเกินไปนะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับหลายท่านยังไม่รู้ว่าความดังระดับ ห้าสิบ เดซิเบล ถึง ห้าสิบเก้า เดซิเบลเนี่ยมันดังแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางกราฟกันที่ผมไปค้นหามาให้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าความดังขนาดนี้มันประมาณไหนนะ ท่านจะได้นึกภาพออกว่า อ๋อ เนี่ยคือความดังที่มันใกล้เคียงนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูเลยครับ หลายคนนะครับ พอพูดถึงระดับความดังของเดซิเบลแล้วหลายคนอาจจะงงๆว่า ความดังระดับไหนถึงเรียกว่าดัง ความดังระดับไหนถึงเรียกว่าเบา ผมก็เลยเอากราฟมาให้ดูนะครับ คร่าวๆ ว่าความดังเขาจะแยกความดังเป็นกี่เดซิเบลดีกี่เดซิเบลนะครับ ว่าอันไหนดังสุดๆ อันไหนดังมาก ดังปานกลาง เบาแล้วก็เบามากนะครับ อ่ะ แต่เราจะมาพูดใน rate ของความดังนะ ที่มันใกล้เคียงกับเครื่องปั่นไฟของ Honda นะครับ ตามที่สเปคที่ Honda แจ้งเอาไว้อยู่ที่ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเก้า เดซิเบล ทีนี้เราก็มาดู rate กันนะครับ จะเห็นได้ว่าความดังอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ เดซิเบลเนี่ย เป็นความดังขนาดปานกลางนะครับ ขนาดปานกลาง คือเสียงพูดทั่วๆไป เสียงฝนตกเบาๆ เห็นไหมครับ ความดังจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เดซิเบลนะครับ แล้วถ้าดังกว่านั้นล่ะ เสียงเครื่องดูดฝุ่น เจ็ดสิบ นะ เห็นไหม ผมคิดว่าเสียงเครื่องดูดฝุ่นนี่หลายท่านคงน่าจะคุ้นอยู่แล้วแหละว่าเวลามันเปิดแล้วมันดังแค่ไหน อันนั้นคือดัง เจ็ดสิบ เดซิเบล เพราะฉะนั้นเครื่องปั่นไฟของ Honda จะเบากว่าเสียงเครื่องดูดฝุ่นนะครับ พอสมควรเลยนะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยมีความคิดว่าถ้าสมมุติว่าไอ้เครื่อง Honda ที่ผมนำมาให้ท่านดูแล้วเอามา Diy ใส่กล่องลดเสียงตามแบบฉบับของที่ผมไปดูของทางต่างประเทศมานะครับ ถ้าเราสามารถลดเสียงลงจาก ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเก้า เดซิเบล เราลดไปอีกประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เดซิเบล นะครับ ทีเนี้ยความดังมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ ความดังเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เดซิเบล นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นความดังระดับเบานะครับ ซึ่งความดังระดับ สามสิบถึงสี่สิบ เดซิเบล เนี่ยนะ มันก็คืออะไร มันก็คือเสียงที่อยู่ภายในห้องสมุดนะครับ เสียงห้องนอนตอนกลางคืน อืม เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเอาไป Diy เพิ่มนะ Diy เพิ่มก็น่าจะทำให้เสียงมันลดลงได้อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ เดซิเบล จากที่ก่อนหน้านี้เคลมไว้อยู่ที่ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเก้า ถ้าลดได้เหลือประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เดซิเบล ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ข้อมูลตรงนี้ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะใน Google อันนี้ผมก็เอามาจาก Google นะครับ แล้วเขาก็ยังมีแฮชแท็กตรงนี้นิดนึง เขาบอกว่าระดับ แปดสิบห้า เดซิเบล
ขึ้นไปไม่ควรฟังต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนาน เพราะอาจทำให้สูญเสียการได้ยินนะ เพราะฉะนั้นระดับ แปดสิบห้า เดซิเบลขึ้นไปก็คืออะไร เสียงนกหวีดอ่าเสียงเครื่องตัดหญ้านะครับ เสียงโรงงานเห็นไหมก็จะเป็นอยู่ในระดับที่ดังและก็ดังมากนะครับ โอเคครับสำหรับตัวนี้ก็คือข้อมูลนะ ข้อมูลของตัวที่เป็นความดังของระดับเดซิเบลต่างๆนะครับ
ครับทีนี้เรามาดูแนวทางการ Diy ของผมที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ อย่างแรกเลยถ้าอยู่ในวงการที่เป็นเลื่อยยนต์หรือเครื่องตัดหญ้านะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วไอ้เครื่องตัดหญ้าหรือว่าเลื่อยยนต์เนี่ยที่เป็นระบบสองจังหวะเนี่ย ท่านก็จะทราบกันดีนะว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะดังแสบแก้วหูนะครับ ทีนี้ในเมืองไทยเขาก็มีคนที่แบบทำตัวท่อเก็บเสียงเนี่ยออกมาขายนะ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ หลักการมันเป็นยังไงเนี่ยผมไม่รู้นะ รู้เพียงแต่ว่าไอ้ท่อตัวนี้เขาจะซื้อมานะครับ แล้วก็จะใส่แทนเข้าไปท่อตัวเดิมนะ ท่อตัวเดิม มันก็จะทำให้เสียงเนี่ย มันลดลงนะ มันลดลง แต่ทีเนี้ยถ้าจะเอาไปใช้กับเครื่องปั่นไฟ Honda เนี่ย ผมคิดว่านะ เราก็ไปหาซื้อที่มันเป็นท่อกลมๆนะ ถึงเวลาเสร็จปั๊บ เราก็เอามาต่อนะครับ ต่อเข้ากับปลายท่อไอเสียของตัวเครื่อง Honda นะครับ แล้วก็หาอะไรขันรัดไว้หน่อย ผมคิดว่าจาก ที่มันดังอยู่สูงสุดของมันนะ ที่มันแจ้งไว้อยู่ ห้าสิบเก้า เดซิเบลเนี่ย เออ ตรงนี้นี่ ถ้าใส่ท่อตัวนี้เข้าไปนะ ที่เขาเอามาไว้ลดเสียงเครื่องยนต์เนี่ยนะ ของพวกเครื่องตัดหญ้าเครื่องอ่า เลื่อยยนต์ เออ นะครับ ผมคิดว่ามันก็น่าจะลดลงไป ถ้ามันลดได้อีกสัก ห้าถึงสิบ เดซิเบลเนี่ย โอ้แจ๋วแล้วนะ จากที่มันดังอยู่ ห้าสิบเก้า มันก็อาจจะเหลือประมาณสัก ห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือถ้าใช้ใน โหมดที่มันเป็น Eco Mode ของมันจาก ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ก็อาจจะลดลงไป ถ้าลดลงไปได้ สิบ เดซิเบล ก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก สี่สิบ นะ อะไรเงี้ย สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ลดได้ขนาดนี้ที่ผมว่าก็ถือว่า ช่วยได้เยอะเลยนะ ช่วยได้เยอะ แต่ถ้าสมมุติใส่ท่อแบบนี้แล้วเสียงมันยังเบาไม่พอนะครับ มันคราวนี้มันต้องอะไร มันจะต้องไป Diy เพิ่ม อีกอันหนึ่งก็คือ กล่องเก็บเสียงนะครับ เอาไปดูกันเลยครับ หน้าตาเป็นอย่างไร นี่นะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับ ถ้าเมื่อกี้แนวทางแรกที่ผมนำเสนอนะครับ ก็คือ ใช้ท่อเก็บเสียงนะ หาซื้อมาต่อเพิ่มเข้าไป ถ้ายังเบาไม่พอนะครับ ก็ยังมีอีกแนวทางหนึ่งก็คืออะไร แนวทางที่เป็น Diy กล่องเก็บเสียง ตัวนี้ท่านเข้าไป search ได้ในอ่า Google นะครับ Google search คำว่า Quiet Box นะ Quiet Box ก่อนที่จะ search คำว่า Quiet Box ให้พิมพ์คำว่า Generator นะครับ Generator Quiet Box นะครับ ก็คือเครื่อง Generator ก็น่าจะแปลว่าเครื่องปั่นไฟ Quiet ก็คือเงียบ Box ก็คือกล่องนะ ก็คือกล่องเงียบสำหรับเครื่องปั่นไฟนะครับ ท่านเข้าไป search ได้เลยนะ โปรเจกต์ตัวนี้ฝรั่งนะครับ ต่างประเทศทำกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ เพราะบางทีเขาต้องการที่จะลดเสียงนะ ในกรณีที่เขาไป แค้มปิ้งหรือแม้แต่ไปรถบ้านนะครับ หลักการไม่มีอะไรเลยนะ เอาไม้มาตีเป็นกล่องนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ ตัวกันเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฟม พี ยู โฟม อะไรก็ตามแต่ทำเป็นกล่องให้มันมิดชิดนะครับ สำหรับหลายท่านคงเป็นห่วงเรื่องของความร้อนนะ เรื่องของความร้อน ครับ ในเรื่องของความร้อนเนี่ย ถ้าดูหลายๆโปรเจกต์ของทางต่างประเทศนะครับ เขาจะติดพัดลมให้ ก็คือเจาะช่องด้านหนึ่งนะครับ ให้ลมมันติดพัดลมให้มันดูดลมเข้านะครับ หลังจากที่ลมมันดูดเข้าแล้วก็ผ่านตัวเครื่องนะ แล้วก็ออกไปทางด้านท้ายเครื่องที่เป็นท่อไอเสีย ด้านท้ายท่อไอเสียนี่เขาจะมีเป็นเหมือนเป็นตะแกรงระบายอากาศนะครับ ก็จะช่วยนะ ให้อากาศมันหมุนเวียนเปลี่ยนไป ในเรื่องของความร้อนนี่ผมคิดว่า จุดตรงนี้นะสำหรับนัก Diy ถ้าคนเห็นแล้วผมคิดว่ามันคงจะไม่ยากเกินความสามารถของพวกเรานะ ส่วนความแรงของพัดลมหรือแม้แต่ ความขนาดท่อทางลมเข้าลมออกเป็นอย่างไรนั้น อันนี้ผมไม่ทราบนะ เพราะว่าผมยังไม่เคยทำนะ ผมเพียงแต่นำไอเดียนะครับ ที่เขาทำกันมานำเสนอสำหรับท่านที่แบบเอออยากจะมีเครื่องปั่นไฟอยู่แล้วนะครับ หรือกำลังจะมองว่าเครื่องปั่นไฟนะ ว่าจะ มีแนวทางอย่างไรบ้าง สำหรับการที่จะลดเสียง ของตัวเครื่องปั่นไฟ จากที่ในกรณีถ้าใช้เป็นกระเป๋าหิ้วจากที่มันเบาอยู่แล้วนะ อยากจะให้มันเบาลงไปอีก อย่างที่ผมแจ้งแหละครับ ถ้าท่านสามารถที่จะลดเสียง เครื่องปั่นไฟลงได้จาก ห้าสิบถึงหกสิบ เดซิเบลเนี่ยนะ ให้มันลดลงไปได้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เดซิเบลเนี่ย โอ้โห ผมว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ยอดเยี่ยม อันนี้ต้องดูทางโปรเจกต์ของฝรั่งหรือต่างประเทศนะครับ ไม่ไม่ทราบไม่ไม่แน่ใจว่า เขาได้แจ้งไว้หรือไม่ มีการทดสอบหรือไม่ว่ามันสามารถลดเสียงได้กี่เดซิเบลนะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าทำตามที่ผม นำเสนอเนี่ยสองแนวทางเนี้ยนะ หนึ่งใส่ท่อลดเสียง สอง ตีกล่องเก็บเสียงนะครับ ถ้าลดความดังลงไปได้สัก ยี่สิบ เดซิเบลนะ ยี่สิบ เดซิเบล ความดังก็จากที่เคยดังอยู่ประมาณสักห้าสิบเก้าก็ถ้าลดลงไปเหลือประมาณสัก สามสิบ นะ สามสิบ เดซิเบลนะ เหลือเพียงแค่ สามสิบ เดซิเบลเนี่ย โอ้โห ผมว่าเบามากนะครับ เบามาก เบามากๆนะครับ ก็อย่างเงี้ย เวลาเราไปแค้มปิ้งตามสถานที่ต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะเลย ในกรณีที่แบบคนไม่เยอะนะ แล้วเราก็เวลาจะใช้พวกนี้เราก็อาจจะอยู่ห่างไกลจากกลุ่มชุมชนบ้างนะครับ แล้วเราก็เปิดนะ เปิดเครื่องปั่นไฟใช้งาน แต่ส่วนตัวผมคิดว่านะครับ เอ่อ ไม่น่าไปใช้ตามอุทยานนะ แต่ว่าถ้าไปที่สาธารณะที่ ท้องไร่ท้องนาสวนของส่วนตัวอะไรเงี้ย น่าจะ น่าจะพอเป็นแนวทางนะครับ
ครับก็เป็นเนื้อหาที่ผมนำเสนอนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมยังไม่ได้สัมผัสจริงๆนะตัวเป็นๆของตัว Honda เป็นแต่เพียงข้อมูลที่ผมได้นำมานะเรื่องผมไปค้นหามาแล้วก็แนวทางในการ Diy เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งผิดถูกอย่างไรเนี่ยผมยังไม่ทราบนะยังไม่ทราบนะครับ ก็ สำหรับท่านที่ฟังแล้วนะครับ มีเครื่อง Honda อยู่แล้ว หรือแม้แต่เครื่องปั่นไฟอื่นๆอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะ เอาเทคนิคที่ผมนำเสนอเนี่ยเอาไปใช้งานได้นะครับในอนาคตข้างหน้าถ้าผมได้มีโอกาสซื้อเครื่องปั่นไฟยี่ห้อ Honda นะ ผมจะเอามา Diy ตามแนวทางที่ผมได้นำเสนอไว้นะครับ ถ้าเป็นอย่างไรในอนาคตอันไกลอันอันข้างหน้าเนี่ยนะผมถ้าได้ซื้อเครื่องมาแล้วผมก็จะมา Diy แล้วก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สำหรับท่านที่มีไอเดียหรือมีแนวทางหรือเคยทำหรือเคยปฏิบัติแล้วนะครับ ได้ผลหรือมีคอมเมนต์อย่างไรนะ สามารถที่จะคอมเมนต์ลงไปใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆท่านอื่นนะ ที่มีประสบการณ์ก็มาแชร์กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะท้ายคลิปผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้สำหรับตัวที่เป็นอ่า อะไรอะที่ผมพูด ไลฟ์สดเมื่อคราวที่แล้วเกี่ยวกับตัวเครื่อง Honda ของแต่งเครื่อง Honda ปั่นไฟนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ผมด้วย วันนี้ลาไปก่อน Camping Talk กับพลพัฒน์สวัสดีครับ